คาบูลูกนี้ ใช้นมหนูร่วมกับแดดเอ็นโปเคเหลี่ยมได้ไหม เป็นคำถามจากหลายคอมเมนต์มากๆ ถามว่าใช้นมหนูร่วมกับรุ่นสามรุ่นนี้ได้ไหม มาดูกัน จะวิจัยให้ดู วันนี้เราจะมาถอดตูดถ้วยหลังจากที่ซื้อมาเราไม่เคยถอด ก็เป็นน็อตสี่ตัวค่อนข้างจะแน่นหนาแล้วก็มีครอบอลูมิเนียม กล้องจับนะ ป๊าบเข้าให้ อ้าวค้าง ดูใช้นมหนูร่วมกับอะไรได้บ้าง ตัวนี้ คือเสานมหนู ดูเอาใช้ร่วมกับรุ่นไหน ตัวเดินเบาใช้ร่วมกับอะไร <laughs> มันไม่มี มันไม่มีนมหนูหลักและนมหนูเดินเบา คืองี้ครับคุณแจ็คครับ คาบู lectron มันไม่มีนมหนูเข้าใจกันใหม่นะ lectron ไม่มีนมหนูนะครับ lectron จะ ปรับ หนาบางโดยการไล่ที่เข็มเร่ง ไม่ได้ไล่ที่นมหนูเหมือนคาบูรุ่นเก่าๆ คือ lectron เนี่ยมันก็เพิ่งมาตีตลาดเมื่อ เมื่อเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณปีสองปีที่ผมเคยเห็นนะ ประมาณนั้น ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็น generation ใหม่ เป็น generation ที่สอง จากของเดิมที่เป็นลูกชักยาวกว่านี้ ตัวนี้มันจะอวบๆอ้วนๆ ลูกชักค้างไว้ เนี่ยเห็นไหม มันไม่มี เนี่ยมีนมหนูที่ไหนอ่ะ มันไม่มี มันมีแต่เสา และนี่ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือนี่แหละ คือนมหนูของมัน มันเป็นนมหนูในตัวซึ่งน่าสนใจมากๆ ปกติแล้วอ่ะ เข็มเร่งของคาบูทั่วไป มาตรฐานทั่วไปยกเว้น เอ็นโป นะ มันจะมีล็อกเข็มเร่งให้ปรับ แต่เจ้านี่ไม่มีล็อกให้ปรับ จะปรับหนา ก็แค่หมุนเข้าอย่างนี้ หมุนเข้าอย่างนี้ หนา อยากปรับให้บาง หมุนออก บางลง แล้วก็ไปไล่เอา ส่วนการใช้งาน ใช้งานง่าย เดินเบานิ่ง เข้าใจกันสมัยนะ มันไม่มีนมหนูนะคุณแจ็ค